อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเฮ้ย
คุณละเมอวะ ไม่
พี่เชพี่เชอยู่ไหนอะพี่เชพี่ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ยไอ้เชฟเราออกไปเป็นอาทิตย์แล้ว
อะไรนะ หมายความว่าเขาจะหนีงานแต่งเหรอ เฮ้ยแล้วเขาไม่ทิ้งอะไรไว้ถึงฉันหน่อยเหรอพวกจดหมายอะไรแบบเนี้ยแล้วมันอยู่ไหนอะ
อย่านะนั่นมันของรักผมนะเฮ้ยมันจะเป็นรอยโอ้ยมันเป็นรอยนิ้วมือหมดแล้วเนี่ย โอ้ย ลูกพ่อ
งานแต่งอะ จะไม่มีเจ้าบ่าวไม่ได้ แล้วคุณก็เป็นเพื่อนพี่เช งั้นคุณช่วยแกล้งเป็นเจ้าบ่าวให้ฉันหน่อยสินะ
คือ คุณจะให้ผม แสดงเป็นเจ้าบ่าวคุณ
ใช่
เอาเวลาเนี่ยไปคิดทบทวนดูนะว่าตัวเองทำอะไรผิดอ่ะทุกการเลิกลามันย่อมมีเหตุผลนะ
งั้น ถ้าเจอของที่พี่เชเขาฝากไว้ให้อ่ะ เอามาให้ฉันหน่อยนะ ฉันชื่อตักนะ
โอ๊ย ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวก่อน นี่ขโมยโทรศัพท์คนอื่นเข้ามาเหรอ ออกมานี่เลยมา อ่ะ ฉันคืนให้ วันหลังเนี่ยก็ดูดีๆนะ
ขอบคุณครับ ตามสัญญานะคุณอยู่นี่ได้แค่7 วันถ้าเกินนั้นคุณต้องออกจากที่นี่ละ
ได้ดิไม่มีปัญหาเลยเพราะฉันเชื่อว่าพี่เชเนี่ยเขาต้องกลับมาภายใน7 วันแน่ๆ
ผมถามอะไรหน่อยดิ ที่คุณบอกว่าเงินเก็บทั้งหมดเนี่ยคุณใช้ในงานแต่งหมดแล้วมันเรื่องจริงเหรอ
พูดจริงสิ ฉันมีอะไรจะถามหน่อยอ่ะนี่พี่เชเขาไม่ได้ฝากอะไรไว้ให้ฉันจริงๆหรอ
อ๋อ ล้มอ่ะ ก็ไม่เห็นฝากอะไรไว้นะ พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้รักหนูแล้ว พี่มีคนอื่น
ดูอะไรอ่ะ
พี่โอ้ยแค่ กุย
ฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนลอกมาจากในนิยายเลยเนาะพี่เชคเขาต้องหลอกแน่ๆเลยเขาต้องการที่จะเซอร์ไพรส์ฉันเดี๋ยวเขาก็กลับมาแหละ
โดนหลอกจนหน้ามืดตามัวไปหมดแล้ว
บอส นายช่วยไปเอา
ประคบไว้ แล้วก็นี่ไปกินด้วยจะได้หายไว ก็รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองก็เพาะอยู่อ่ะยังจะกินอาหารรสจัดอีกยังจะกินของเย็นด้วยมันจะหายได้ไงนะ
นี่มันถุงประคบที่พี่เชคเขาซื้อให้ฉันเนี่ย โอ้ย
อ่ะ เอาไปใส่น้ำร้อนประคบซะจะรู้สึกดีขึ้น
พี่ช่วยเอาไปใส่ให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ หนูไม่ไหวอ่ะ
โอ้ อุตส่าห์ไปซื้อให้ก็บุญแค่ไหนแล้วไปทำเองดิวะวันนี้พี่มีเล่นเกมกับเพื่อนมีนัดเข้าใจปะ
ผมจะบอกอะไรคุณฟังนะ ถ้าไอ้เชฟมันรักคุณจริงๆอ่ะคงไม่ปล่อยให้คุณไปชงกินเองหรอกนะและนี่ก็6 วันแล้วผมว่า คุณกลับไปเถอะ
ไม่อ่ะ ฉันเชื่อว่าพี่เชคเขาจะกลับมา
นี่ คุณคลั่งรักอะไรไอ้เชฟมันนักมันหนาเนี่ยมันดีตรงไหนฮะ ตื่นสักทีเถอะนะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าเขาจะกลับมาฉันรู้สึกได้คนอย่างนายมันจะไปรู้อะไรอ่ะนายไม่เคยมีความรักนี่ ก็สมควรแล้วแหละที่จะโดนคนอื่นเขาขโมยโทรศัพท์ไปแบบนั้น โทรศัพท์เครื่องเดียวนายยังรักษาไม่ได้เลยแล้วจะไปรักษาชีวิตใครเขาได้อะ
หัดอยู่กับความเป็นจริงบ้างนะ ถ้าพูดดีๆไม่ฟังแล้วก็สมควรแล้วได้ถูกทิ้งไปน่ะ ที่นี่มันบ้านผม ไม่ว่าไอ้เชฟจะกลับมาหรือไม่กลับมาพรุ่งนี้คุณก็ต้องย้ายออก
โอ้ยจะแพ้แล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย ทำไรอ่ะทำไมดูรอบๆจังเลย
เปล่าไม่ได้ทำอะไร
ไหนเอามาดูสิ
เอ้ยมันไม่มีอะไรจริงๆไม่มี
เอามา
ไม่ได้คิดว่าเรา ต้องเลิกกันไปแบบนี้ ที่ หัวใจ
ไม่มีอะไร
ไว้เมื่อเสียเธอไป อยากให้เรา รักกันให้เหมือนที่แล้วมาคงไม่ได้ ในเมื่อเธอได้ตัดสินใจ
มันไม่ใช่งานแต่งไอ้เชฟหรอกนะ
เลือกใครอีก
ไม่ต้องซีเรียสนะ
เข้ามา
พี่เชเขาคงไม่กลับมาหาฉันแล้วจริงๆอะ
คงไม่รู้ ที่ปากแข็งไม่เป็น
อากาศร้อนจังเลยเนาะ
อะไร
เดี๋ยวฉันขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะ
เหมือนคนที่เสียใจ แต่ข้างในมันทรมานมันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกิน
นี่คุณ
แต่คง
ถ้าไอเชฟมันรักคุณจริงๆอ่ะ มันมาตั้งแต่วันแรกแล้ว
เธอ
มันไม่รอถึง7 วันหรอกนะ
ต้องการฉันแล้ว
ที่นี่มันบ้านผม ไม่ว่าไอเชฟจะกลับมาหรือไม่กลับมาพรุ่งนี้คุณก็ต้องย้ายออก
ไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตาย
มือถือก็ไม่ไป
เพราะคนที่ปลูกเอาไว้ มาทิ้ง
พี่เชนี่พี่จะแต่งงานกับหนูจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับหนูคือเจ้าสาวคนเดียวของพี่แหละครับ
แล้วถ้าวันหนึ่งพี่ทิ้งหนูไปล่ะ
งั้นเอานี้เรามาสัญญากันไหมว่าถ้าวันหนึ่งเราทะเลาะกันรุนแรงอ่ะเราจะห่างกันไม่เกิน7 วัน
งั้นแสดงว่าพี่เนี่ยจะกลับมาหาหนูภายใน7 วันใช่ไหม
แน่นอนครับ
เก่าไป นั้นที่เธอถ่ายฉัน และต้องนอนที่เดิมต่างกันแค่ไม่มีเธอข้างกัน ยังไม่รู้ต้องทนเสียใจ ยังมีอีกนานเท่าไหร่
ที่แท้ คำสัญญาพวกนั้นมันก็เป็นแค่คำโกหกทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่อ่ะ
ที่ปากแข็งไม่เป็นอะไร
มันไม่ใช่คำโกหก คำเหล่านั้นก็พูดจริงๆนะ
ไม่เหมือนคนที่เสียใจ
แต่มันจะส่งผลก็ต่อเมื่อ
แต่ข้างในมันทรมานมันเจ็บจนทนไม่ไหว
คนสองคนยังมีความรักให้กันอยู่เท่านั้นแหละ
อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ
ยังไงก็
แต่คงไม่มี
ขอบคุณนายมากเลยนะ ที่อุตส่าห์ช่วยฉันไว้อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉัน จะย้ายออกไปเลย
แล้วคนที่ใจหล่นหาย
เดี๋ยว คุณอยู่ต่อได้นะ ก็เผื่อใครมาขโมยมือถือผมแล้ว ใครจะช่วยผมอะ